ดิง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 กระดิ่งกระดิ่งกระดิ่งเอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้อง เนี่ยผมเนี่ยผม เอ้ยยังไงลูก ไรนะนะ ยังไงนะ ดิ่งดิ่งดิ่ง สบายดีคุณลุงคุณป้าคุณป้าคุณลุง เอ้ยเฮ้ยเป็นเบิ่งมีถึงลังหมู ตึงตึงตึง สร้างเพิ่งก็มาแล้วพี่น้องมาเฮ็ดให้แล้วมาเฮ็ดเทือนให้แล้วพี่น้อง สวัสดีตอน เช้ากับบ่เช้าสวยกับบ่สวยตอนสวยๆแล้วกันนะพี่น้อง นี่ อยู่ผู้เดียวหามกะ นี่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ตั้งวงกบอีก สองวง วงกบบานประตู เพิ่นเริ่มสิก่อ มาเบิ่งอาหารเช้าเฮามื้อนี้บ่ดาวก็แล่นไปซื้อปลาพี่น้องเอ้ย ไปซื้อปลากระสังอ๋อ เมื่อยเด็ดน้ำมีเลย โลหนึ่งบ่นี่ ต้มสดนะบ่มีนะพี่น้องเอ้ย เอาไปซื้อเอาปลาโลเท่าไรอยู่บ้านค่ะ
สบายดีเด้อพี่น้องโลละร้อย
อืมโลละร้อย อยู่ปักซองโลสี่สิบห้าบ่
ก็ห้าสิบ
ห้าสิบห้าเนาะ
ห้าสิบพัน
อืมห้าสิบพัน เอากินกำไรนำเด้ ปลาโลหนึ่งพี่น้องเอ้ยซื้อมาเฮ็ด กินตอนสวยมื้อนี้แม่ย่าเพิ่นไป งานดอง ผูกแขน น้องชาย
นี่มี
น้องชายเท่าแม่ ฮะ กำลังสิมาลาบ ป้าถูพี่น้องเน่นหน่อยผู้หนึ่งอีกผู้บ่ดาวตัดผมใหายเมื่อวานนี่ ว่าหลุนคือบางห้ามคักเลย เซมา เซมาหน่อย ขอทนยังเลย ลูกสร้างพี่น้องเลย นี่ ป้าลุงเอ้ยท่านว่าใส่ชุดหล่อได้มื้อนี้ได้ บางเนื้อหน่อยนี่มันใส่ชุดหล่อได้นานอันนี้หวานหวานดูเฮ้ย ยิ้มหวานหวานดูให้ป้าให้ลุงเบิ่งแน่เออได้พี่น้องเอ้ยเบิ่งได้ผู้ อุ้ยลุยอุ้ยลุยนับมือแหงเป็นตะตีค่ะ พูน อึงดึงอึงดึงอึงดึงอยู่ กินนมแล้วแหละพี่น้องบอกให้เอาออกขอบคุณหลายๆเด้อที่บอก เทื่อก็เวลานอนเวลาจะงออกให้เพิ่นพี่น้องเวลาเฮาอยู่น้ำนี่ ใส่ไว้เพื่อเพิ่นแวะนมยังแวะนมอยู่ กินหลายก็แวะบางเทื่อก็บ่แวะเป็นบางช่วงเนาะพี่น้อง หากถ้าผ่านสาม สี่ห้าเดือนไปก็สิเซาแวะแล้วล่ะบ่หำ อันนี้ยังน้อย ให้นางกินบ่ทันได้คันนางกินได้มันก็สิไคแน่ดอกเนาะพี่น้อง ประมาณ บางเดือนก็ตามเขาเว้าตามหมอเขาเว้าบางเดือนก็สี่เดือนปลายก็นั่งได้ห้าเดือน ก็พบได้เนาะพี่น้องอย่างไวสุดก็สี่เดือนเพิ่นว่า เริ่มนั่งเริ่มทรงตัว ว่าหามีจักเดือนสินั่งได้ ประมาณสี่ห้าเดือนพู้นแหละเพิ่นแค่แม่บ่อยู่เพิ่นไห้พี่น้องเออบ่มีคนอยู่นำ คันอยู่นำมันก็บ่กินก็บ่ไห้ปานใด ถีบไปจิ้นก็จิ้นอยู่มา ถุงมือแมวออกให้ใส่ไว้แต่ยามกลางคืน เช้ามาเอาออกให้ มันขูดหนามันแท้ๆได้พี่น้องเอ้ยจักเอาเล็บมันได้ใส่ขูดนะ ตัดให้เมื่อวานนี่ก็ขูดอีกเมื่อวานนี่ เถอะ เอ้ยชกมวยบ่น่ะนะในแขนน่ะผู้ ผู้ มันเบ่งมัน ใหญ่ไว้เด็กหน่อยคู่มือนี่ กินนมบ่มาเอากินนมมา กินนมเออกินนมโอ้โอเคเฮ้ยได้โอเคโอเค <laughs> ไอหัวโล้นเอ้ยนิดหน่อยเอ้ยพวกนี้ผู้เอิกน่ะอุลุยอยู่คอจะบ่มี เออหายแล้วบัดนี้ว่าเอาเพิ่นลาย
สบายดีพี่น้องตลาดพุ่มพวงมา
สิบอกให้เขามาอยู่
บ่เห็นมาแต่เฮิงแถวนี้ตลาดพุ่มพวงนี่
เอานะ อืม
มาเอาเบิดรถเซ่
เอาผสมป่ะ
เนี่ยมาเฮ็ดในเฮือนหลังเดียวได้สมัยเฮ็ดเนี่ย
อืม
อืม
ดีก็เลย
เรื่องทางของเขา
ทีแรกว่าสิขับมองบอนใกล้คนใดเข้าใจมองมองนั้น
อืมห้องสี เอาจุอันนี้ เอาตัวนี้ อืม เอาตัวไหนเอาตัวนี้
เอาหยังเสมาคือเรื่องยากแท้เสมา
อุ้ยกินสีอะไรอะไรเนี่ยเอาเอานี่
ก่อนไหน
หวานหวาน
ครับ
<laughs>
บอนสีนี่เนาะ
เด้อรถตลาดเด้อรถตลาด
จนสิเบิดบ่ได้กินจนสิบ่เหลือเลย
เอายัง
จักแหละหาไปไปลงไปเบิ่งมีหยัง
ตลาดเคลื่อนที่มาอีกแล้ว
เหลือแต่หมักพริกหลาย
มาเซฟมามึงเอายัง
ป๊าดโธ่
เอาตัวนี้มาจ้ะ
ขนมมานี่ได้อค่ะอัน
อันกล่องละสิบเนี่ย
สิบสี่ เยอะ เยอะเสมาเอ้ย
เล่นในทุ่งอะไร
บริซีมเลยนี่
หาพัน
ไปกินบ้าน
มันก็สิวิตตำบักหุ่งแล้วมื้อและตอนเที่ยงนี่เนาะ
เถียงบ่
อืมเหลือแต่บักหุ่งน้อยหั้นแหละ
อยู่เที่ยงก็ซื้อไว้อยู่ผันลืมมันลงมา
อืม
ปลายังนี่
ปลาข้อ
เท่าไรนี่
โอ้สื่อ
ซื้อเข้ามาบ่
สื่อเข้ามา
ขายต่อซะ
เข้ามา
ซื้อข้าวเท่าใดน่ะ
โลหนึ่ง
กินที่ผสมผักเฮ้ย
แปดสิบคนนะเอาสื่อเขาเจ้ามา
อืม
แต่พ่อ กินเอาสมผักน้
สมพักหน้าเลย
ถุงหนึ่งบ่
ำเออ ซื้อเมื่อวานนี่ลืมกินจนมาสุก
โอ้โห
สมแท้สมหวานไปกินกันเลย
สมชื่อเด้แต่คันลืมกินสมชื่อเด้
ลืมกิน
สมพัก
หวานถั่วดำไหมทุ่งอะไร
ที่พันกี
เอาไว้เอาไว้ท้องน้ำมาให้แม่
บ่มีหาเลยกี่นะมีเขาขายหา
สิบไปแล้ว
สิบมาแล้ว
อันนี้ก็ซิป
มาแล้ว
อันนี้ก็ซิป
ซิป
ใช้ซิมก่อนไม่ได้ป่ะเนี่ย หวานแท้
เหลือแต่มักเล่นหานะ
เอาเลยขาขามันหวานเนี่ย
เอา
เอาแล้วเอาเข้าแล้วประกันมาหวาน
มาสมน่ะ ซื้อให้มาคำหวานเนี่ยเออเอาเงินไปเพิ่นไป
เซมาหวานบ่
เดี๋ยวมาเอาทงหนึ่ง
ของเจ้าจะกัน
สามสิบ
สามสิบเนาะ
เขาถามค่ะ
เออมาปลาสวยมันใส่เด้อ
ตลาดผลไม้กินแบบนี้เบิดเลย กินหวานถั่วดำเลย เบิดเลย มาสลายแท้ เบิดเท่าไรเลยนี่
ฮะ
เดี๋ยวมาดูเลยเด้อ
สามสิบ
ไม่มากูเหมือนเลยกูฮู้จักทางเลย ตะกี้กูฮู้จักทาง
แกมาบอกให้เราไม่ต้องมา
พ่อใหญ่โดเขามาแต่เก่าโอ้ยแล้วรถเขา
บ่
ตะกี้พ่อใหญ่โดเขามาเนี่ย
เก็บไปดู
เป็นแสน
เออ
เป็นเรือ
เทื่อละเป็นเทื่อละห้าหกสิบพัน
แล้วไปดู
ไปกรุงเทพแล้วพ่อใหญ่โดโอ้ยว่าซั่น
ทั่วปีป่ะนะ
บ่ตัวบ้านเฮา
ตัวมันเฮา
ทั่วปี
เบิ่งแม่แก้ใส่ให้เด้อ
ได้รู้ป่ะค่ะ
สักครู่เด้อตอนนี้มันก่อน อ่า
ป๊าดเซมาคือได้หวานท้องใหญ่ได้เซมา
ของเอื้อนี่ตัวดำ
สุดยอดเลยยกโป้เลยท้องใหญ่นะ
สามสิบห้า
เจ้าว่าตาใหญ่กว่าท้องบ่จักดิฮะ
มันเล่น
ป๊าด
เออแก้ให้ก่อนแก้ให้มันบ่
งง
มันบ่เป็นห้องเพิ่น
ซื้อไว้ให้เครื่องเลยในห้องอันนี้ ซื้อไว้ให้น้องเนยพี่น้อง
อืมเท่าไรก่อนเนี่ย
หาทั้งที
ตัวเดียวมันต้องมีหาพันเลยตัวนี้หาพัน
เอาบ่ เอาให้น้องเนยห่ออันนั้น กินข้าวกำไม่กินได้อยู่บ่วะ บ่กินกำบ่
บ้าอย่าอย่า
อย่าอย่า
อย่าอย่าบ่ค่ะ
อืม
บอกกล้าเสี่ยงแน่เนาะ
อย่าไปเสี่ยงนะ
บ่บ่เขาเขาแนะนำบ่ให้กินได้
อืม
เออขอบใจขอบใจที่บอก แม่ปู่นี่ แม่อ่อนนี่มีแนวหยาเป็นเท่าไรเลย
อืม
ไปสี่สิบเอ่อทางเจ้า
เออพี่น้องมาเอารถพุ่มพวง ขายบนรถซะ
สิบ
ตลาดเคลื่อนที่มาเสิร์ฟถึงเทียงหน้าเฮา
กูเห็นมาเนี่ย
บ่ได้มาแต่โดนนะ
เงินเลย
นำเสมาบ่
โอ้บ่อยากขายเด้อตลาดเดี๋ยววะคอยเข้ามา
ตั้งแต่พ่อใหญ่โด
ไปโดดจะหนี้ปะ
พญาโดเนี่ย
อืม
ย่ามันดำหน้าแล้วขี่บุลงไปหุ่นแหละเดี๋ยวหน้า
ขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อ
เลย
ปืนมาใหม่
มา มาเมื่อหนานี่แถมได้มาเมื่อหนานี่
เออแถมกี่ดอกคนไหน
<laughs>
ลูกค้าจะซื้อดีได้แถมเนาะ
แมนแมน
ซื้อหนึ่งแถมสอง
มาซื้ออันนี้มาซื้ออันนี้มันก็คุ้มอยู่ได้เขามากะ
โอ้โหจักช่างซื่อๆตะกี้
สร้างก็บ่ได้ซื้อหยังบ่สร้าง
สั่งงบประหยัดลูกค้า
โอ้สั่งสั่งเขาประหยัดบ่คือเซมาผมเป็นสั่งนะ
<laughs>
เซมาผมเป็นสั่ง กินตลอด
ซื้อซื้อตลอดบ่เซมานี่
กินตลอดกินตลอด
อืม
ไปแว่อยู่เพื่อนก็กินตลอดอยู่เที่ยงนา
เออ เราแวะตลอดบ่ผู้นี้แล้วหลวงพ่อเราสนิทกัน
นี่หา เออ เออแว่ตลอด
คนบ้านใด
หรือว่าจะบอกให้เรามาบ่
ว่าสิบอกให้มาอยู่เราของว่ามาเฮ็ดเทือนอยู่ทั้งที่
คนบ้านใด
ยังมาเปิดว่าเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเทือนแต่หลังนี่แหละฮะ บ่ได้ถามเธอบัด
เทมา กินน้ำแน่ หือบ่ซั่นโอ้ยหามันเฮียมันเฮีย
มันหาหัวกัดบ่จ้ะ ให้ป้ากินน้ำได้ไหม ให้ป้ากินน้ำได้ไหม
เน้นน้อยหันมาอยู่อีกแล้วพี่น้องเอ้ย เน้นอยู่ในรับแหละ
เนี่ยบ่มีบักพริกแต่บ่ทง
อืมบ่มีซ้ำบ่มีแต่พริกหาวแหละ แต่เก่าเขาให้มาเนาะ
อืม
อืม
มาเด้อบัดมีฮอตต้มผักต้มเผือก
กิน พบกันใหม่พี่น้องขอบคุณหลายๆที่มารับชมคลิป
เซมาผัดสดอยู่จู้จู้อยู่ ลงมาเถอะ